ขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดปัตตานีนะครับที่มานัดรับถึงจังหวัดยะลาเลยนะครับซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้ก็จะเป็น เหรียญ
สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดยะลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์จำนวนสองเหรียญนะครับขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดปัตตานีนะครับที่มานัดรับถึงจังหวัดยะลาเลยนะครับซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้ก็จะเป็น เหรียญเทรดดอลลาร์จำนวนสองเหรียญนะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับถ้าสวยๆนี่ก็ราคาดีอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยสภาพมันมันมีรอยครับทำให้ราคาตกได้นะครับ ปกติรับซื้ออยู่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญพวกเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับหรือว่า เหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ พวกเหรียญเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากก่อนเลยนะครับไม่ว่าใครถ้าทักผมมาเนี่ยไม่ขายผมก็ไม่เป็นไรผมจะส่งข้อความไปทันทีว่าเหรียญเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับแต่ถ้าทิชชู่แบบนี้หมายความว่าอะไรครับอ่าผมให้ลูกค้าเนี่ยเวลาจะมาหาผมเนี่ยผมให้ห่อกับทิชชู่แบบนี้ เพื่อไม่ให้เหรียญมันกระทบกันนะครับความหมายของผมก็คือที่ว่าบอกว่าห้ามเอา ทิชชู่ไปเช็ดหมายความว่าถ้ามีติดเหลืองเหลืองติดดำดำอะไรเนี่ยห้ามไปขูดกับทิชชู่ก็ห้ามนะครับอันนี้คือความหมายของผมนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยถ้ามีตำหนิเมื่อไหร่เนี่ยราคาจะตกทันทีเลยนะครับเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยเนี่ย มันมีรอยนี่ผมซูมมาให้นะครับนี่ดูตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ มันมีรอยแบบนี้ทำให้ราคาตกนะครับสำหรับเหรียญนี้ ถ้าเหรียญนี้สภาพปกติก็มีราคานะครับ เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้ามีตำหนิเมื่อไหร่เนี่ยราคาก็ก็ลดลงไปเลยนะครับเพราะว่ามันมีรอยนั่นเองนะครับ
เหรียญพวกนี้เนี่ย ได้มาตลอดเลยครับเกือบทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นเหรียญที่ยอดนิยมแล้วก็มีราคาแพงนะครับหาง่ายกว่าวาระอื่นๆถ้าเหรียญรุ่นอื่นเนี่ย ราคาไม่แพงเท่ากับรุ่นนี้มีถามว่ามีรุ่นไหนที่แพงกว่านี้มีไหมมีครับแต่ว่า เจอไม่บ่อยเจอไม่เยอะไม่เท่ากับเหรียญเทรดดอลลาร์ เหรียญเทรดดอลลาร์นี่ถ้าเปรียบเสมือนถ้ายี่ห้อก็คล้ายๆกับว่ายี่ห้อรีวาย แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นยี่ห้อลียี่ห้อเรงเลอร์นะครับอย่างเช่นถ้าบิ๊กอีมีไหมมี แต่ว่าพบเจอน้อยราคาก็แพง พบเจอน้อยครับแต่ว่ารุ่นนี้รีวายเจอเยอะครับนะฮะสำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ
ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ นี่นะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับ รอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ หนึ่งสองศูนย์ จนถึง หนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับ จะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ รอนนี่ เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ